นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวัสดีครับกับผมนายอมรินทร์ กลิ่นมณฑานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดค้อสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากวันนี้กับผมจะมาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องวัดค้อสารพีแก้วขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ ในปีพุทธศักราช 2225 ณ หมู่บ้านเล็กๆชายป่าดงดิบมีต้นค้อขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วหมู่บ้านอย่างหนาแน่นจนชาวบ้านในสมัยอดีตนั้นเรียกขนานนามหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านค้อ วัดในสมัยนั้นมักจะเคลื่อนย้ายตามประชากรเพราะความสะดวกต่อภิกษุสงฆ์และสามเณรในการบำเพ็ญบุญต่างๆ
พื้นที่ย่านนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ใหญ่ที่ดุร้ายเช่นช้างป่าเสือเป็นต้น
อีกทั้งยังมีภูตผีปีศาจที่น่ากลัวและโจรป่าที่คอยดักปล้นฆ่าเบียดเบียนประชาชน ท่านสมภารเลี้ยงพระสงฆ์รูปแรกที่ขึ้นปกครองคณะสงฆ์ตามพระธรรมวินัย พระสงฆ์ผู้สร้างแรงศรัทธาและเชี่ยวชาญด้านคุณวิเศษเวทมนต์คาถา ในวันหนึ่งท่านสมภารเลี้ยงได้นั่งกรรมฐานอยู่ในอุโบสถตั้งแต่ค่ำจนสว่างล่วงเลยเวลาฉันภัตตาหารเช้ามานานมากนักท่านสมภารเหมาะร้องเจ้าอาวาสจึงให้เด็กวัดออกไปตามท่านสมภารเลี้ยงที่อุโบสถ
ไอ้จ้อยเอ๋ยเจ้าจงเลยไปดูพ่ออย่าลีลอเลยเวลามามากนักท่านกรรมฐานอยู่นะค่อยๆทัก
ได้ขอรับรอกับผมสักครู่หนึ่ง ท่านบริเลี้ยงท่านบริเลี้ยงขอรับนิมนต์ฉันภัตตาหารขอรับ ท่านบริเลี้ยงท่านบริเลี้ยงขอรับ ท่านบริเลี้ยงขอรับได้ยินกับผมหรือเปล่าขอรับ ท่านบริเลี้ยงขอรับ ท่านบริเลี้ยง ท่านบริเลี้ยงตัวได้ท่านบริเลี้ยงตัวได้ท่านบริเลี้ยงตัวได้ ท่านสมภารเหมาะและเณรรูปอื่นๆได้วิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์และถามเด็กวัดว่าเกิดอะไรขึ้น สมภารเลี้ยงได้หายตัวไปฉับพลันมือผมนั้นได้แตะที่จีวรพ่อท่านหายตัวไปต่อหน้าอย่างไม่รอโอ้ละหนอเหลือแต่ผ้าไตรจีวร หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบกับท่านสมภารเลี้ยงอีกเลย จนเวลาล่วงเลยผ่านไปท่านสมภารเหมาะได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสปกครองคณะสงฆ์ท่านพ่อเหมาะได้ศึกษาเล่าเรียนวิชากรรมฐานคาถาอาคมจนเชี่ยวชาญและได้แสดงคุณวิเศษให้พระสงฆ์ในอารามประจักษ์ เช้าวันหนึ่งหลังทำวัดเช้าพระสงฆ์ต่างทรงจีวรพอออกบิณฑบาตตามกิจวัตรของพระภิกษุ แต่ท่านพ่อเหมาะกลับทรงจีวรและเดินอุ้มบาตรเข้ากุฏิไปมิได้ออกมาบิณฑบาตเช่นเดียวกับพระรูปอื่นๆในเวลาต่อมาหลังจากพระและเณรกลับจากบิณฑบาตก็ได้พบกับท่านพ่อเหมาะเดินออกมาจากกุฏิพร้อมด้วยอาหารอย่างดี ทำให้พระและเณรต่างพากันสงสัย พระรูปหนึ่งกล่าวว่า ท่านสมภารบิณฑบาตเป็นเช่นไร เหตุอันใดมีอาหารมากมายหนา ทั้งของคาวของหวานระรานตา อยากถามว่าท่านได้จากที่ใด
ข้าได้ไปบิณฑบาตในวังหลวงคนวังล้วนใจดีเป็นหนักหนา
จะเชื่อท่านอย่างไรโปรดเมตตาพิสูจน์ว่าท่านไปวังได้ดังใจ <laughs> พระเณรต่างไม่เชื่อในสิ่งที่สมภารกล่าวอ้างท่านสมภารจึงบอกพระเณรว่าพรุ่งนี้ตัวท่านจะไปบิณฑบาตในวังให้เห็นเป็นประจักษ์แก่สายตา ในวันรุ่งขึ้นพระเณรต่างตั้งตารอที่หน้ากุฏิท่านสมภารท่านสมภารเดินออกมาจากกุฏิพร้อมด้วยอาหารอย่างดีและสิ่งที่ติดมาด้วยเพื่อเป็นหลักฐานว่ามาจากในวังสิ่งนั้นก็คือ สารพีแก้ว โอ้สารพีแก้วจากในวังจริงด้วยสารพีแก้วจากในวังท่านไปวังมาจริงๆขอขมาลาโทษที่สงสัยว่าท่านไปบิณฑบาตในวังหลวงสารพีนี้ทำให้หายใคร่ครวญสุดรันจวนอัศจรรย์ท่านพ่อเอ๋ย พระเณรเห็นเป็นประจักษ์แก่สายตาจึงกล่าวขอขมาท่านเป็นการใหญ่จึงเป็นที่มาของคำที่เรียกติดปากจนทุกวันนี้ว่า วัดขอสารพีแก้วตราบจนทุกวันนี้ ในวันที่เราถูกเข้าใจผิดจงพูดให้สั้นอดทนให้มากทำความจริงให้มาก เมื่อไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเข้าใจ ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ต้องมานั่งแก้ตัว แต่เป็นเขาที่ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต่างหาก สุดท้ายนั้นตำนานเล่าว่าสารพีแก้วถูกนำกลับวังโดยทหารของพ่อหลวงรัชกาลที่ 3 โดยแลกเปลี่ยนกับตาแผ่นดินที่พระองค์ทรงพระราชทานให้ และได้ถูกเก็บรักษาไว้ในตระกูลของผู้ใหญ่บ้าน ตราบจนทุกวันนี้ ขอบคุณครับ